จะอยู่ที่ไหนก็ขายยางง่าย ได้เงินชัวร์แม้ตัวอยู่ไกล กับแอปพลิเคชัน ศรีตรังเพื่อนชาวสวนโฉมใหม่ แอปพลิเคชันที่ชาวสวนยางควรมีติดเครื่อง กับความสามารถที่หลากหลายเพื่อเพื่อนชาวสวนยาง ปรับให้ใช้งานง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเช็ค ขาย หรือนัดส่ง มี คิว อาร์ Code เพื่อเป็นหลักฐานเข้าโรงงาน ไม่จำเป็นต้องพกบัตรอีกต่อไป เช็คประวัติการขายยางย้อนหลังได้ไม่ยุ่งยาก ดูราคายางย้อนหลังได้ พร้อมกราฟเปรียบเทียบย้อนหลังถึง เจ็ด วัน บอกลาการเก็บ point แบบเดิมๆได้เลย ให้ทุกการสะสมมีมูลค่ามากกว่าที่เคย เปลี่ยน Friend Point เป็น Friend Coin รับรองคุ้มกว่าเก่าเร้าใจกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆอีกมากมายรอให้คุณได้มาติดตาม เร็วๆนี้ แจ้งปัญหาการใช้งาน หรือมีข้อเสนอแนะ ได้ทั้งทาง ไลน์ และ call center แล้วพบกันกับแอปเดียวจบ ครบทุกบริการเพื่อเพื่อนชาวสวน ดาวน์โหลดฟรี ได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android